ผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ DMC Guide ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC ค่ะวันที่22เมษายนของทุกปีนับเป็นเทศกาลงานบุญครั้งใหญ่ของสาธุชนผู้รักในการสั่งสมบุญเป็นอย่างยิ่งเพราะนอกจากจะได้ถวายมหาสังฆทานแต่คณะพระสังฆาธิการจากทั่วประเทศกว่า20,000วัดแล้ว ก็ยังมีบุญที่พิเศษสุดก็คือการหล่อรูปเหมือนทองคำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรซึ่งแสดงให้เห็นถึงพลังของความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนและศิษยานุสิตที่หลั่งไหลมากันจากทั่วทุกสารทิศแล้วมารวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีอย่างความศรัทธาและความปลื้อปิติให้เกิดขึ้นภายในใจดังนั้นในวันนี้ทางรายการ จึงได้นำภาพแห่งความประทับใจมาให้รับชมกันเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบนไปพร้อมกันเลยค่ะ เกิดขึ้นได้ยากอุบัติขึ้นในวันมหามงคลเมื่อคณะสงฆ์ทั่วสังฆมนทนและพุทธศาสนิกชนทั่วโลกพร้อมใจมาประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ณวัดพระธรรมกายพิธีกรรมเริ่มขึ้นเวลา9ก0นาฬิกา30นาทีเมื่อพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีได้นำผู้มีบุญร่วมปฏิบัติธรรมโดยกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ พร้อมเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ในวันนี้ด้วยการนึกน้อมเอาปัจจัยทยธรรมที่หามาด้วยความยากลำบากตรึกเป็นบุญละเอียดไว้ที่ศูนย์กลางขายน้อมถวายเป็นพุทธบูชาภายหลังวิธีปฏิบัติครบเป็นพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยเหลือครูสี่จังหวัดภาคใต้ โดยพระเดชพระคุณพระเทพยานมหาวุณีผู้ดำริโครงการและเมตตามอบกองทุนให้แก่คุณครูผู้เป็นตัวแทนเมื่อช่วงเวลามหาปีติในการสั่งสมมหาทานบารมีเวียนมาถึงผู้มีบุญได้น้อมถวายปัจจัยบูชาธรรมด้วยความเพล้มปีติล้นใจด้วยรู้ดีว่า ทรัพย์ที่ตนหามาได้แม้ยากยิ่งแต่บุญกุศลที่ได้สั่งสมในครั้งนี้นั้นเกิดขึ้นได้ยากกว่าจากนั้นผู้มีบุญได้ร่วมตั้งจิตให้เป็นกุศลด้วยใจที่ชุ่มอยู่ในความปลื้มปีติในพิธีกล่าวคำถวายทองคำเพื่อหล่อรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และพิธีถวายพัฒตาหารเป็นสังฆทานข้าแต่พราพิธีสฆงผู้เจริญข้าแต่ราพิธสฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายเราสร้างมหาทานมหาีด้วยทองคำอันบริสุทด้วยาคำอันบรสุทพร้อมด้วยปริมาณทั้งหลายเหล่า้พรมด้วยปริมาณทั้งนี้อิมานิมายังพันเด ท่านนี้พยาบุตรเทท่านินียย้ทา,านาานสัพพะรีวาลนิสัพพะริวาานิภิกขุสังคสสพิกขุสังคสสโอโนชายามะโอโนชายามะข้าแต่พระภิกษุส,สงฆ์ผู้จเจริญข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายข้้าาเจ ด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ยามบ่ายพุทธบริษัท4ได้พร้อมเรียงกันปฏิบัติธรรมก่อนร่วมสั่งสมมหากุศลในพิธีถวายมหาสังฆทานสองหมกว่าวัดทั่วประเทศและพุทธบุตร286วัด4จังหวัดภาคใต้ด้วยใจที่นิ่งนุ่มเบาสบายและชุ่มอยู่ในบุญกุศลที่นึกน้อมเป็นผังสำเร็จให้ชีวิต ในครั้งนี้นับเป็นวาระมงคลที่เวียนมาบรรจบอีกวาระเมื่อท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์และท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีรวงศ์ได้เมตตามาเป็นประธานในพิธีเริ่มพิธีด้วยความเป็นสิริมงคลเมื่อคณะสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลได้ร่วมเจริญพระพุทธมนต์และท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาถึงเหตุอัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้นในวันนี้วันที่พุทธบริษัท4ีได้ร่วมแสดงความกตัญญูบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารพร้อมชี้แนะให้พุทธศาสนิกชนตั้งอยู่ในเบญจศีลเบญจธรรมเพื่อขยายความดีนี้ไปสู่ชาวโลก สร้างโลกยุคนี้ให้เป็นโลกแก้วแห่งความสงบร่มเย็นวันนี้วันที่22เมษายนซึ่งเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าเป็นวันคุ้มครองโลกซึ่งองค์การหาประชาชาติได้ประกาศวันนี้มา เมื่อหลายปีแล้วให้วันที่22เมษายนนี้เป็นวันคุ้มครองโลกถ้าจะพูดถึงทางศาสนาที่จะคุ้มครองโลกพูดทั้งศาสนาคุ้มครองโลกก็หมายความว่าให้เราท่านทั้งหลายคุ้มครองตัวเราเอง ตัวของเราแต่ละบุคคลนั้นก็ชื่อว่าเป็นโรคอันหนึ่งเป็นโรคอันหนึ่งเรามาคุ้มครองตัวเราได้คว,ความสงบความสศกความร่มเย็นก็ย่อมจะเกิดมีขึ้นทุกมุมโลกการจะคุ้มครองตัวของเรานั้น ท่านหลายไม่ต้องมากเอาเพียงเบญจศีลเบญจธรรมนี่ก็นับว่าจะพอคุ้มครองตัวได้คุ้มครองโลกได้ถ้าหากว่าประชาชนชาวโลกมีเบญจศีลเบญจธรรมด้วยกันทุกคนความสงบความสุข ความร่มรื่นลมเย็นเกิดมีขึ้นแน่นอนและหรือท่านทั้งหลายจะปฏิบัติตัวให้ยอดยิ่งขึ้นไปกว่าที่ว่านี้จะเรียตัวให้ยอดยิ่งไปกว่าที่ว่านี้ก็คือให้รักษาใจ รักษาใจทำใจให้สงบให้ระงับให้หยุดให้นิ่งให้อยู่ในอารมณ์อันเดียวและอันนั้นแหละจะเป็นเหตุก่อให้เกิดความสงบความสุขความร่มเย็นแก่ชาวโลกได้แน่นอนนับเป็นความเมตตาอย่างเหลือลน้นที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ และท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีรวงศ์พร้อมด้วยพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการคณะสงฆ์ทั่วสังคมณฑน,นได้เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญในพิธีถวายมหาสังฆธานเพราะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้สั่งสมบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ด้วยการถวายปัจจัยทายธรรมสองมือหัววัดและพุทธบุตร286วัด4จังหวัดภาคใต้ในคราวเดียวกัน วันนี้ถึงเวลาอันเป็นสมมงคณขออันเชิญภูม,มะเทวาผู้สิงสถิตณเดินด,ดินโพรดิจพื้นดินรุกเทวาณพึกษาใดอากาศเทวันอันสถิตณพิมานในนภากาศขออันเชิญปวงเทพยดาทุกชั้นฟ้าสวงสวรรค์ พันมาประชุมพร้อมเพรียงกันเพื่อร่วมอนุโมทนาบุญในมหากุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้น้อมถวายจตุปัจจัยทยธรรมแด่พระคุณเจ้าผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศในการบัดนี้ภาพที่พุทธบริษัทสี่มาประชุมพร้อมเพรียงกันเช่นนี้สร้างมหาปีติที่งดงามน่าเลื่อมใส มหาสังฆาฏที่พร้อมใจถวายได้สร้างตีติตสุขล้นใจให้บังเกิด oh. ช่วงเวลาในวันคุ้มง่อบโลกสร้างอานิสงส์อันมหาศาลและยังก่อให้เกิดภาพลักษณ์อันสูงค่าต่อพระพุทธศาสนาแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในยุคป,ปัจจุบันเพราะหากพุทธบริษัทสีมีใจเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวเช่นนี้ พระพุทธศาสนาย่อมเจริญรุ่งเรืองและคุ้มครองโลกให้สงบสุขได้อย่างสถาพรอากงานบุรพิธีในวันนี้มีข้อบกพร่องผิดพลาดประการใดข้าพระกราบขอไปไว้ในที่นี้ด้วยและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้รับความเมตตาอีกทัก้งคำแนะนำจากพระเดชพระคุณเพื่อการปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อไปขอกราบแทบเท้าขอบพระคุณพระเดชบคุณทุกรูปมาณโอากาสนี้กราบขอบพระคุณครับกระผมรู้สึกปราบปื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาอยู่ท่ามกลางเหลา่าพระมาหาเทรานุเถระตลอดจนสาธุชนผู้รักและศรัทธาในพระพุทธศาสนา และกำลังจะร่วมกันฟื้นฟูและจะลงพระพุทธศาสนาให้จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปโยมรู้สึกปลื้มปิติใจโยมรู้สึกปลื้มปิติใจใครจะทำบุญใหญ่อย่างนี้อีกใครจะทำบุญใหญ่อย่างนี้อีกจึงขอกร,ราบราชนาจึงขอกร,ราบราชนานิมนต์พระคุณเจ้าผู้เจริญนิมนต์พระคุณเจ้าผู้เจริญได้โปรดเมตตาได้โปรดเมตตา มาเป็นเนื้อนาบุญอีกครั้งมาเป็นเนื้อนาบุญอีกครั้งในวันคุ้มครองโลกปีหน้าในวันคุ้มครองโลกปีหน้านวมานุสาวะมังคะลังรากันโตสาวะเปวหัสสาวะสังฆานุภาเวนัสทะทโสเตีย ภกวนตเตตัว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายการได้เกิดมาประสบพบเจอและรับรู้ถึงบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่ถือเป็นบุญาราภอันประเสริฐของสิทธิอนุสิทธิ์และมวลมนุษย์เพราะการบังเกิดของพระผู้ปราบมานั้น ยากยิ่งกว่าสิ่งใดทั้งสิ้นในวันอันเป็นนิ่งมงคลลูกศิษย์หลานศิษย์จากทั่วโลกจึงพร้อมใจสแสดงความกตัญญูบูชาธรรมในพิธีหล่อรูปเหมือนของท่านด้วยทองคำพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เริ่มขึ้นในยามเย็นเมื่อพระเดชพระคุณพระเทพยานมหาโมนีนำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรยัยและนำนั่งสมาธิ ทันใจให้เบาสบายด้วยจิตที่เลื่อมใสบูชาในพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารวันนี้เรากำลังจะมาหล่อพระผู้ปราบมารซึ่งเป็นบคุ er, บคบคลอันเลศบุคคลอันประเสริฐบุคคลที่ควรแก่กบบูชาบคุคคลที่หาได้ยากอย่างยิ่ง ทุคคลที่ยายามมานกันนักกันหนาทีเดียวและกลัวเป็นดีสุดบุญนี้จึงไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับหลูกๆทุกคนที่ได้ให้โอกาสที่เองเนี่ยมาร่วมสร้างบุญใหญ่กันในครั้งนี้เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเด็บพร้อมใจกันประกอบพิธี เททองหอล่อรูปเหมือนพระอพรหลวงปู่ได้ทองคำเราทุกคนจะต้องรักษากายวาจาใจให้ใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ที่สุดอย่าให้อะไรอะไรมาเป็นอุปสรรคของการทำใจให้หยุดให้นิ่งหรือทำให้ละปุ่ของเราเนี่ยหอบหก,ก,กล,นล,นลนเลยแม้แต่เพียงเล็กน้อย รบ,บุญที่จะได้จากในวันนี้จะไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมารให้หนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลาย,ปลาย,ปลายเป็นดีจะปิดประตูอาบายเปิดประตูวสวรรค์จะนำเราไปสู่ที่สุดแห่งธรรมโดยมีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีที่ดีกว่าชาตินี้มากมายนะัก อีกทั้งกำลังบุญในวันนี้แต่หากว่าลูกทุกคนทุ่มเทชีวิตจิตใจเป็นเดิมพันในการเอาบุญใหญ่ในคราวี้นนี้นะและก็ไม่ประมาทในการดาเนินชีวิตต่อไปจกกนกระทั่งหมดหอายุไขเรอะไรจะได้ไปพักกลางทางกันที่สวรรค์แั้งเดสิทธิ์เก่เราได้คุ้นเคยกับมาดุสิทธิ์บุรีวงบุญวิเศษเขตวัาาดลมอโพธิสัน เพ่อเป็นโมคณะที่จะปราบมาประหารกิเลสให้สิ้นเชื่อไม่เหลือเศษถึงต้นเหตุแห่งทุกทั้งปวงอาพระเดชพระลงู่ท่านกำลังคมบุญในเราอยู่กำลังนำกายของเราเนี่ยควบเข้าไปสู่ภายในกลางองค์พระของท่าน ป็นกำลังควบแน่นเข้าไปไเรื่อยๆกาลังซ้อนองค์พระเข้ามาในกลางกายของพวกเราเนี่ยทุกๆคนซ้อนลงมาอย่างหนาแน,น่นไม่มีช่องว่างเลยเพะฉะนลูกทุกคนจะต้องไม่พลาดโอกาสที่ดีนี้ในการหยุดใจ ให้นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆด้วยใจใสๆใจเย็นๆนั้นค่ะเมื่อถึงเวลาสว่างพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีได้น้อมนำมหาสุวรรณนิธิทองคำบริสุทธิ์ส่งมอบให้พระเดศพระคุณพระภาวนาวิริยคุณ เพื่อส่งต่อให้แก่พุทธบุตรไปยังแท่นหลอประติมากรรมดอกบัวท่ามกลางทุกดวงใจของพุทธบริษัทสที่ส่งใจมายังพานมหาสุวรรณนิธิพร้อมตรึกรึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ไว้ที่ศูนย์กลางกาย ในพิธีหล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยทองคำครั้งใดยิ่งย้ำให้รำลึกถึงความงดงามตระการของแท่นหล่อประติมากรรมดอกบัวในท่ามกลางพุทธบริษัทสที่มาพร้อมเรียงในลานธรรมมหาธรรมกายเจดีภาพที่ปรากฏตรึงสายตาและตราตรึงใจผู้พบเห็นก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา ที่ส่งเนื่องให้เกิดความปลื้มปีติล้นใจในทุกช่วงเวลาตลอดพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เราสิทธิยานุสิท์ต่างนึกน้อมถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยจิตที่เลื่อมใสนึกน้อมถึงเมตตาธรรมของท่านที่ขนควา้าจนค้นพบการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงพระธรรมกายตามแบบอย่างแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและได้เมตตา นำเอาเรื่องราวที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับพระรัตนไตรยัยมาแสดงแก่ชาวโลกให้แจ่มแจ้งจนกระทั่งมีผู้ปฏิบัติได้เข้าถึงพระธรรมกายกันมากมายในนนนนวววัััเเดดียกกิ สจัลแห่งการสั่งสมมหากุศลได้ปรากฏขึ้นจริงในช่วงชีวิตของผู้มีบุญผู้ได้รับโอกาสอันสูงค่าผู้เป็นสัตว์ขีปนาวแห่งการประกาศบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารถึงความรู้แจ้งเห็นแจ้งด้วยธรรมกายการได้มาหลอ่อพระผู้ปราบมารด้วยทองคำ จึงถือเป็นมหาคุศลยิ่งใหญ่สุดประมาณเพราะท่านเป็นบุคคลอันเลิศอันประเสริฐบุคคลที่ควรบูชาบุคคลที่หาได้ยากยิ่งครั้งนี้จึงนับเป็นปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์ที่บุคคลประวัติศาสตร์แห่งชาติธรรมได้มาพร้อมเรียนกันเพื่อแสดงความกตัญญูบูชาธรรมแด่ครูผู้ผลพบวิชาธรรมกาย ทชมคะพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกายท่านเป็นมหาปูชนียอาจารย์ผู้มีพระคุณอันไม่มีประมาณและด้วยความกตัญญูของพระเทพยานมหามุนีและเหล่าศิษยานุศิษย์จากทั่วโลกจึงได้พร้อมใจกันหล่อรูปเหมือนของท่านด้วยทองคำแล้วอันเชิญไปประดิษฐานณสถานที่สำคัญหกแห่ง บนเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้พลาดโอกาสนั้นไปแล้วในครั้งนี้ค่ะจึงพลาดไม่ได้กับโอกาสทองครั้งสำคัญกับพิธีหล่อรูปเหมือนทองคำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรองค์ที่7ซึ่งจะมีขึ้นในวันพระฤหสัสบ,บดีที่10ตุลาคมพุทธศักราช25 5 6นี้ค่ะแล้วก็อย่าลืมทำหน้าที่กัลยาณมิตรกันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่ทางรายการได้นำมาฝากค่ะคุณผู้ชมสามารถแนะนำรายการมาได้ที่อีเมล d m c g u i d e g m a i l c o m สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ